เรื่องนี้เป็นแนวดราม่าท้องได้ เปิดเรื่องมาพระเอกก็แค้นนายเอกเลย เพราะว่า ขับรถชน ว่าที่เจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงานตาย แล้วก็ผ่านมาหลังจากนั้นอีกเป็นปีอ่ะพ่อแม่ก็บังคับให้พระเอกแต่งงานกับหลานอดีตคนสวนที่เป็นผู้ชายก็คือนายเอกนั่นแหละ แต่ว่ามีร่างกายพิเศษที่สามารถท้องได้ พอพระเอกรู้ว่าที่เจ้าสาวที่จะต้องแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยคือนายเอกก็ยิ่งจงเกลียดจงชังเลย ส่วนนายเอกรู้เต็มอกแหละว่าเขาเกลียดเราอะ แต่ก็ยังที่จะแต่งงานอยู่เพราะว่าอยากจะล้างมลทินให้ตัวเอง ก็เลยตัดสินใจตอบตกลงการแต่งงานครั้งนี้ถึงจะรู้ว่าแบบจะต้องเจอกับความโหดร้ายก็ตาม พอแต่งงานเข้าบ้านกันมา พระเอกก็คอยเอาแต่จับผิดนายเอกนั่นแหละ เพราะแบบเกลียดเขาไง ก็จะคอยดูว่าคนคนนี้จะหลุดธาตุแท้อะไรออกมาแต่นายเอกอะเป็นใบ้พูดไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิดที่พูดไม่ได้เพราะว่าไม่อยากพูด แต่ว่ามันจะมีสาเหตุ มันจะมีปมของมันอยู่ ก็คือตอนเด็กๆอะนายเอกถูกพ่อเลี้ยงก็คือพ่อบุญธรรมพยายามจะขืนใจ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงกรีดร้องดังมากๆ หลังจากนั้นก็คือเสียงหายไปเลยแล้วก็ไม่พูด ก็กลายเป็นใบ้ แล้วพอได้มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน พระเอกก็เห็นความดีของเขาอะจนแบบไม่ก็ค่อยๆสั่นคลอนความเชื่อว่าเขาจะเป็นคนเดียวกับที่แบบทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้เหรออะไรอย่างเงี้ย จุดพลิกผันก็คือตอนที่ไปฮันนีมูนที่ดอย แล้วก็ทำให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่นายเอกอะกินยาคุม พระเอกอะมาเห็นแล้วก็เก็บยาไปดูว่าคืออะไร แล้วพอรู้ว่ามันเป็นยาคุมก็เลยโมโห พระเอกอะใฝ่ฝันอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ไม่ว่าจะมีความรักสักกี่ครั้งอะสุดท้ายก็ต้องล้มเหลวเพราะแฟนอะมาตาย ต้องมาเลิกกัน มีความใฝ่ฝันอยากจะมีลูก พอได้แต่งกับนายเอกถึงจะเกลียดเขาแต่ก็อยากได้ลูกมาอยู่ดี แต่นายเอกอะตรงกันข้ามเลยไม่อยากให้เด็กบริสุทธิ์จะต้องเกิดมากับความสัมพันธ์ที่วันหนึ่งมันก็ต้องจบลง พอความต้องการมันสวนทางกัน มันก็เลยขัดแย้ง จนวันที่พระเอกอะจับได้ว่านายเอกกินยาคุมก็เลยเอาอันเนี้ยเป็นข้ออ้างแล้วก็ขืนใจเขาและนายเอกพยายามสื่อสารบอกว่าจะทำยังไงก็ได้แต่อย่าแบบบังคับใจกันได้ไหม เพราะอันเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนที่ทำให้นายเอกอะเจ็บปวดมาตลอด แต่สุดท้ายความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันก็เกิดขึ้น พระเอกเขาก็จะมีความสับสนของเขาแหละ แต่ว่าความโง่มันเยอะกว่าไง มันก็เลยไม่คิดจะตาสว่างหรือหาเบาะแสอะไรมากกว่านี้ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันแบบลุ่มๆดอนๆแบบนี้ จนนายเอกก็ค่อยๆเข้าใกล้เป้าหมายเข้าไปเรื่อยๆ ตอนที่ไปทำงานเป็นเลขาพระเอกก็พบความผิดปกติบางอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายก็จับคนร้ายตัวจริงได้ก็คือคนใกล้ตัวของพระเอกนั่นแหละ เป็นเลขาพระเอกที่แบบทำงานกันมานานมาก สิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็คือทำเพื่อคู่ขาตัวเองที่หลงรักพระเอกอยากจะจับพระเอก วางแผนฆ่ แฟนพระเอกแล้วก็โยนความผิดมาให้นายเอกรับพอความจริงคลี่คลายพระเอกหายโง่สักทีรู้ความจริงสักทีว่าตัวเองอะปรักปรำคนผิดมาตลอดก็สำนึกได้แต่ในวันที่สายมากเกินไปแล้วนายเอกพ้นมลทินตามที่ตั้งใจก็จะขอยุติความสัมพันธ์นี้เพราะที่ผ่านมาสิ่งที่ตัวเองต้องเจอมันเจ็บปวดมากถึงขนาดยอมพูดเลยเพราะว่าทนไม่ไหวกับความโง่ของพระเอกแล้วแล้วก็เป็นวันเดียวกับที่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่แต่ก็ตัดสินใจโกหกเขาว่าแบบไม่ได้ท้องไม่มีลูกที่พระเอกอยากจะได้อีกต่อไปแล้วพระเอกก็คือเป็นหมาเลยเสื่องเลยเพราะแบบแก้ตัวก็ไม่ได้มันตัวเองมันผิดจริงๆมันอคติมากจริงๆหลังจากนั้นนายเอกก็ตัดสินใจไปอยู่ทางเหนือเพื่อที่จะแบบเตรียมคลอดอะนายเอกไม่ได้เต็มใจที่จะท้องแล้วก็ไม่คิดที่จะท้องด้วยตัวเองอะเป็นผู้ชายมันรับไม่ได้หรอกแต่พอต้องท้องขึ้นมาก็อยากจะเก็บตัวเงียบๆไม่อยากจะไปเจอใครเพราะมันเป็นเรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมายอมรับได้แต่โชคดีที่มีหมอเฉพาะที่เขาดูแลอยู่พระเอกตอนแรกก็เหี่ยวพอรู้ว่าเขาแท้งลูกพอเขาหย่าก็รู้สึกในวันที่เขาขอร้องให้เราออกจากชีวิตอะเพราะว่าถ้าไม่มีพระเอกอยู่ในชีวิตจะมีความสุขมากกว่าพระเอกก็เสียใจแต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะตัวเองอะทำแย่ไว้จริงๆจนแบบ ไปคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนอะยุให้มาง้อเมียบวกกับรู้ว่าพระนายเอกยังไม่แท้งลูกก็เลยตัดสินใจตื้อเขาและนายเอกก็ใจแข็งมากคือไม่ได้อยากที่จะแบบแก้แค้นอะไรหรอกแค่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วจริงๆมันยังรักแต่ว่ามันเป็นความรักที่มีแต่ความทรงจำที่เจ็บปวดก็เลยไม่อยากกลับไปยุ่งอะไรแต่พระเอกคือตื้อมากตื้อเก่งยิ่งกว่าให้ทำอะไรก็ได้ก็เลยได้เป็นคนสวนไปเลยก็คอยดูแลนายเอกจนแบบอายุครรภ์มากขึ้นมากขึ้นนายเอกก็ยังขายของอยู่คือมีเงินนะแต่ไม่อยากอยู่เฉยๆก็เลยทำแกงทำขนมไปขายให้คนงานที่ไร่ข้างๆพระเอกก็จะทำดีได้สักกี่น้ำในเมื่อเป็นคนเผด็จการอยู่ก็เลย บังคับให้เขาอ่ะหยุดทำในตอนที่ท้อง7 เดือนนายเอกก็ยอมตกลงแต่ก็แอบน้อยใจว่าแบบคิดว่าเขารักแต่ลูกจนพระเอกต้องพูดว่าเขารักนายเอกนั่นแหละเพราะถ้ารู้ว่าถ้านายเอกเกิดพลาดแล้วแท้งขึ้นมาคนที่เสียใจที่สุดก็คือนายเอกก็คือต่อให้ไม่มีลูกกับตัวเองก็รักอยู่ดี และนายเอกไม่เคยเจอโหมดนี้ของพระเอกเลยมันเลยทำให้ย้อนไปนึกถึงวันเก่าๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะ นายเอกอะแอบหลงรักพระเอกมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยพระเอกเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยแต่พระเอกไม่เคยจำได้นายเอกก็แอบชอบเขามาตลอดเก็บเขาไว้ในใจ เป็นแบบความทรงจำที่ดีของชีวิตความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้นจนมีวันหนึ่งมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นมีโจรบุกเข้าบ้านแล้วก็จี้นายเอกตอนที่ท้องแก่แล้วตอนนั้นพระเอกอะอยู่ข้างนอกตอนที่มาถึงและเห็นโจรกำลังจี้ท้องเมียก็คือใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยตัดสินใจเข้าไปสู้กับโจรด้วยมือเปล่าจับมีดโจรมาแล้วก็เอามาแทงโจรจนตายคาบ้านไปเลยคือวินาทีนั้นพระเอกกลัวมากกลัวที่จะ สูญเสียทั้งนายเอกทั้งลูกไปและนายเอกก็แบบได้รู้แล้วแหละว่าเขาว่ารักเราจริงๆมันคือเขาสำนึกผิดแล้วจริงๆก็เลยพูดปลอบกันไปแต่พระเอกก็ยังร้ายอะแบบหลอกผีเขาเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้ามาอยู่ในห้องคอยมาดูแล ก็คือยังไม่สิ้นลายอยู่ดีนั่นแหละจนแบบดูแลกันไปจนวันที่ใกล้จะคลอดแล้วพระเอกตัดสินใจที่จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเขาแล้ววุ่นวายกับการหาแหวนหาอะไรนายเอกก็น้อยใจเห็นเขาทำอะไรแบบปิดปิดบังบังไม่ยอมบอกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำจนมันต้องคลอดก่อนกำหนดอะแล้วพระเอกไม่อยู่บ้านเพราะออกไปเอาแหวนจนแบบตามไปทันที่โรงพยาบาลเลยถูกหมอด่าว่าแบบคนอย่างคุณมันดูแลใครไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนายเอกก็ให้พระเอกเข้ามาในห้องคลอดด้วยให้มาดูความยากลำบากในการที่จะต้อง ให้กำเนิดชีวิตชีวิตหนึ่งว่ามันยากแค่ไหนพระเอกก็คือสำนึกมากแทบจะกราบเมียแล้วนาทีนั้นแล้วก็ได้ลูกคนแรกและคนเดียวเป็นผู้ชายแต่ว่าคลอดก่อนกำหนดร่างกายมันก็เลยอ่อนแอก็เลยต้องอยู่ที่ ตู้อบของโรงพยาบาลเป็นเดือนพระเอกก็ไม่พิธีรีตองอะไรแล้วบอกรักขอโทษขอโอกาสสำนึกผิดทุกอย่างที่ตัวเองเคยได้ทำรู้แล้วว่าตัวเองผิดมหันต์มากแค่ไหนแต่วันนี้ก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็ขอโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งได้ไหม นายเอกก็ให้โอกาสแต่มีข้อแม้ว่าพระเอกต้องไปทำหมันเพราะว่านายเอกไม่อยากจะท้องอีกแล้วพอแล้วขอให้มีลูกคนนี้แค่คนเดียวพอพระเอกก็โอเคตกลงและหลังจากนั้นก็พอลูกแข็งแรงดีเคลียร์ธุระที่บ้านทางเหนือเรียบร้อยก็หอบหิ้วลูกกลับกรุงเทพมาหาครอบครัวทั้งพระเอกนายเอกแล้วพระเอกก็ตัดสินใจขอนายเอกแต่งงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการแต่งงานครั้งแรกมันเกิดจากการถูกบังคับไม่ได้เต็มใจแต่ครั้งเนี้ยจะเป็นการแต่งงานที่ทั้งสองคนเต็มใจที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็จบไปอย่างแฮปปี้เรื่องเนี้ยมันมีความดราม่าน้ำเน่าแบบละครช่องมากสีอยู่นะแต่มันสนุกด้วยภาษาด้วยการดำเนินเรื่องต่างๆเนี้ยพระเอกโง่จริงแหละมันก็มีความอคติบางตานายเอกฉลาดแต่ก็จะมีความน่าสงสารสูงอะความรักมันทำให้คนอดทนได้ถึงขนาดนั้นอะตอนอ่านก็คือมันมากวางไม่ลงใครชอบแนวขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาก็ไปตามอ่านดูได้จ้า